ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ วันนี้แม่ทัพน้อยที่ 4 เป็นประธานรดน้ำศพ พันโทธีรพล เทียนโพธิวัฒน์เสียชีวิตนะคะ หลังจากที่กลับมาจากปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมวันนี้เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ไปดูบรรยากาศกันนะคะ เพราะว่าทางพลโทคุณวุฒิหมอแก้ว แม่ทัพน้อยที่ 4 ค่ะ วันนี้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ พันโทธีรพล เทียนโพธิวัฒน์ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 5 อยู่ที่วัดบ้านนานะคะอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง ซึ่งทางพลโทธีรพลนะคะขออภัยค่ะพันโทธีรพลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำหลังจากที่กลับมาจากช่วยเหลือน้ำท่วมในอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ 30 มกราคมนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศของพิธีรดน้ำศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่มีภรรยาผู้บังคับบัญชาเหล่าบรรดาเพื่อนทหารนะคะผู้ใต้บังคับบัญชาและญาติพี่น้องก็ไปร่วมในพิธีนำพวงหรีดไปร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมากส่วนทางกองทัพภาคที่ 4 ก็เตรียมขอพระราชทานยศพลเอกให้พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลืออีก 2,700,000 บาทแก่ครอบครัวของพันโทธีรพลด้วยกองพันช่างทหารที่ 5 ค่ะได้มอบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับทางครอบครัวอีก 100,000 บาท ส่วนพลโทคุณวุฒินะคะบอกว่าตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาพันโทพีรพลปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่ในพื้นที่อำเภอชะอวดอำเภอนพิตำมาโดยตลอดโดยเฉพาะการก่อสร้างสะพานแบลลี่ที่อำเภอชะอวดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำท่วมหนักมากเพื่อนำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชะอวดมาส่งต่อที่โรงพยาบาลมหาราชได้ทันเวลาค่ะการจากไปครั้งนี้ก็นับว่ากองทัพได้สูญเสียนายทหารน้ำดีไปอีก1รายค่ะ
ค่ะส่วนทางภรรยานะคะ คุณวชราพร เทียนโพธิวัฒน์อายุ 41 ปี ก็เปิดใจค่ะว่าครอบครัวรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ แต่ก็ภูมิใจที่สามีเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่รับใช้บ้านเมือง ซึ่งโดยวิสัยของพันโทธีรพลนะคะ จะเป็นคนที่ทำแต่งาน และมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายทหารอย่างเต็มความสามารถ ส่วนพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะเป็นวันสถาปนากองพันทหารช่างที่ 5 ซึ่งจะมีการจัดงานขึ้นนะคะ แต่ว่ารายงานเข้ามาล่าสุดบอกว่ายกเลิกไปแล้ว เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่พันโทธีรพลนะคะ ทีมงานล่าความจริงนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะส่วนการตั้งบำเพ็ญกุศลนะคะจะอยู่ที่วัดบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงค่ะแล้วก็จะมีพิธีสวดอภิธรรมทุกวันกำหนดพระราชทานเพลิงศพ 30 มกราคมนี้ค่ะ